จูเลียสสายเวท M Attack 39,000 กับจูเลียสสาย ATK 24,000 ตัวละครไหนจะแรงมากกว่ากัน สวัสดีครับ พบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลองทดสอบดูนะครับ ระหว่างจูเลียสสายเวทกับสายโจมตีกายภาพ สายไหนจะแรงมากกว่ากัน จูเลียสใส่อุปกรณ์เวทก็จะเป็นจูเลียส5ดาวนะครับ พลังเวทก็อยู่ที่ 39,000 145 แล้วก็ค่า cri damage จะอยู่ที่ 70%ตีคร่าวๆไปนะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ผมถอดอุปกรณ์อื่นออก เอาเหลือแค่อุปกรณ์เซตพลังโจมตีติดดาว เซตนี้ก็จะให้ความสามารถพลังโจมตีบวก 7%และพลังเวทบวก 7%นะครับ เอาผลของเซตนี้อย่างเดียวเพื่อให้ไม่มีความต่างมากกับอีกจูเลียสอีกหนึ่งตัว ส่วนในเรื่องพรสวรรค์ พรสวรรค์ก็จะเลือกเป็นความเสียหายที่ทำได้กับความเสียหาย critical และก็จะมีในส่วนของศิลาสลักที่เพิ่ม cri damage 7%ด้วยนะครับ นอกนั้นการใช้ก็จะเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน แต่ที่แตกต่างเลยก็คือจะเป็นในส่วนของ skill ซึ่ง skill อื่นเราอาจจะไม่ได้ลองทดสอบ เราจะทดสอบแค่ skill พิเศษ ว่าความแรงจะแตกต่างกันมากขนาดไหน ส่วนจูเลียสอีกหนึ่งตัวนะครับสายกายภาพเขาจะมี ATK 24,000 MATK อยู่ที่ 15,000 แล้วก็ค่า cri damage อยู่ที่ 70%ต่างกันเอาจริงๆ 0.08% ฉะนั้นเราปัดทิ้งไปแล้วกันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีพลังโจมตีติดดาว และก็มีเซตเจาะเกราะติดดาว อันนี้แถมให้ด้วยนะครับ มีเซตเจาะเกราะดูทรงแล้วเหมือนลางมาใช่ไหม <laughs> ในส่วนของค่า critical อาจจะไม่ต้องสนใจ เพราะเราจะ test แค่ damage อย่างเดียวสำหรับพรสวรรค์ก็จะใช้เหมือนกันนะครับ มีความเสียหายที่ทำได้ แล้วก็ความเสียหาย critical ส่วนเม็ดแดงเราก็ใช้เป็นความเสียหาย cri damage 7%นอกนั้นไม่มีความต่าง ส่วนในเรื่อง skill พิเศษเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล 5 เท่ากัน งั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบดู damage จาก dungeon พลังด่านที่ 15 กันนะครับ ทั้ง 2 ด่าน พลังแตกต่างกันไม่ต้องสนใจ มาถึงเนี่ยเราก็จะใช้งาน skill ท่าไม้ตายนะครับหรือ skill พิเศษใส่ตัวซ้ายสุดเลยปึ้ม ก็จะอยู่ประมาณ 101,000นะครับ อาจจะต้องลองหลายครั้งหน่อยเพื่อให้เกิดผลของ damage ใส่ตัวขวาจะอยู่ที่ 105,000 เดี๋ยวลองใส่ตัวซ้ายอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีแกว่งก็อยู่ที่ 109,000 ด้วยกัน แล้วคราวนี้เรามาลองใส่ตัวขวา อีกทีหนึ่งนะครับบัมก็อยู่ประมาณ 106,000 คราวนี้เรามาลองใส่ตัวกลางกันดูบ้าง ใส่ตัวกลางก็อยู่ที่ 101,000 นะครับ แล้วก็มาสลับที่จูเลียสอีกหนึ่งตัว คราวนี้เป็นจูเลียสสายเวท มาถึงก็ลงตัวซ้ายไปก่อนเลยครับ บัมจะอยู่ที่ 102,000 นะครับ เดี๋ยวลงตัวซ้ายย้ำเพิ่มเติมอีกสักทีนึง ก็จะอยู่ประมาณ 101,000 เกือบ 102,000 กันเลยทีเดียว คราวนี้เราลงตัวขวากันบ้างนะครับ ปั๊มจะอยู่ที่ 120,000นะครับเรียกได้ว่า damage มีความต่างนะ และคราวนี้ก็จะลงตัวกลางสาย debuffer ใส่ skill ไปก่อนเลยครับ อยู่ที่ 115,000 ก็จะเห็นได้เลยว่า skill เนี่ยก็จะมีความแรงมากกว่าหลักหมื่นด้วยกันสำหรับจูเลียสสายเวทกับจูเลียสสายกายภาพ ถึงแม้ว่า cri damage จะใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมาก เพราะต่างกันหลัก 0.08 ยังไม่ถึง 1% เลยนะครับ ที่ต่างแล้วก็คือจะเป็นในส่วนของพลังโจมตีตั้งต้น และในส่วนของจูเลียสสายเวท อันนี้ยังไม่ได้ใส่พวกอุปกรณ์ให้เป็นเซตเสริมเพิ่มเติม หรือใส่เป็นเซตเจาะเกราะอย่างจูเลียสสาย ATK ก็ยังจะเห็นผลในเรื่อง damage ค่อนข้างมาก ถ้าอยากให้ใกล้เคียงต้องไปใส่ของให้มีค่า cri damage ให้สูงมากขึ้น และพลังโจมตีตั้งต้นต้องสูงมากขึ้นด้วย เมื่อเราใส่เป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าความแรงจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า ก็ยังน้อยมากกว่าอยู่ดีนะ ลองอีกสักทีหนึ่ง ย้ำไปที่ตัวเดิม นี่ครับ เกือบ 110,000 ใกล้เคียงอยู่ แต่ยังว่าก็จะได้แค่ใกล้เคียงสำหรับจูเลียสสาย ATK แต่ถ้าเทียบกันจูเลียสสายเวทยังไงก็ดีมากกว่า อันนี้ยังไม่รวมพวกตัวละครเปิด buff เสริมด้วยนะครับ ส่วนถ้าเราเสริมด้วยตัวละครเปิด buff อย่างโกสโกสเขาก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดใช่ไหม อันนี้มีแสงตะวันเจอต้า แต่ไม่มีในส่วนของเจาะเกราะ skill level 2เหมือนกัน ลง skill ไปดูหน่อยละกันนะครับ บัมจะอยู่ที่180,000เดี๋ยวขอลองอีกทีเพื่อให้เห็นภาพ จูเลียสมารอบนี้ได้ติดเจาะเกราะเพิ่มเติม ลงไปครับอยู่ที่ 200,000 แต่ถ้าเป็นจูเลียสสายกายภาพ กับเปิด buff เสริมให้จูเลียสก่อน อันนี้ได้ buff เจาะเกราะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเจาะเกราะจะถึง 200,000 หรือเปล่านะ บึ้มจะอยู่ที่ 170,000นะครับ ขนาดได้เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดก็ยังเบากว่า บวกเจาะเกราะไปอีกต่างหาก อันนี้แบบไม่มี buff เจาะเกราะ ลองลง skill ดู ก็จะอยู่ที่ 170,000ฉะนั้นถ้าเราไปให้สุดในเรื่อง damage ของตัวละครนั้นๆ ต้องไปให้ตรงสายของตัวละครจะค่อนข้างดัน damage ได้มากกว่า อย่างที่เห็นเลยจูเลียส39,000 cri damage 70%ยังมีความแรงมากกว่าจูเลียส ATK 25,000 และก็ cri damage 74%ขนาดไปเพิ่มมาแล้วนะ มี buff เจาะเกราะยังไม่เท่าเลยครับ ส่วนถ้าถามว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจูเลียส2ดาวกับ 5 ดาวหรือเปล่า ในส่วนของดาวเขาจะเพิ่มแค่ status ตั้งต้น จะไม่มีในส่วนของการเพิ่ม damage เสริมเพิ่มเติม เหมือนบาง attacker ตัวละครอื่นๆนะครับ ฉะนั้นการ์ดก็ดาวเท่ากัน เลเวล skill พิเศษก็เท่ากัน แต่อุปกรณ์ที่ใส่ไม่เท่ากันอย่างที่เห็น เพราะจริงๆแล้วจูเลียสตัวนี้ผมต้องใส่เป็นเซตความเสียหาย critical นะครับจากตรงนี้เข้าไป จะได้ความแรง critical เพิ่มเติม แล้วก็ตัวนี้ต้องไปใส่พลังป้องกันเสริม เพื่อให้ค่าคริ100แต่พลังโจมตีตั้งต้นก็จะถูกลดลง การที่ใส่อุปกรณ์เป็นแบบนี้ แน่นอนว่า status ตั้งต้นเนี่ยจะถูกลดลง แต่ในเรื่องความเสียหาย critical เนี่ยก็ยังค่อนข้างสูงอยู่ดี damage ก็จะมีลดลงไปบ้างนะครับเล็กน้อย และเวลาโกดเปิด buff ต่อให้ไม่มีเจาะเกราะ ก็ยังได้ความแรงได้ในระดับหนึ่งนะครับ ใกล้เคียงกับก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด ขนาดพลังโจมตีหายไปตกๆ 3,000 กว่าๆเกือบ 4,000 นะครับ ต่อให้ค่า status พื้นฐานของตัวละครจะถูกลดลง แต่ก็จะแลกมาด้วยความแรงที่มากขึ้นของความเสียหาย critical เขาจะเป็นตัวคูณเสริม damage ที่มากกว่า ฉะนั้นถ้าใครมีตั้งต้นน้อย แต่มีพวกความเสียหาย critical มาเสริมเพิ่มเติม หรือใส่เป็นอุปกรณ์เซตคีอันนี้ก็จะช่วยได้มากกว่า ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับว่าจะใส่อุปกรณ์เป็นแบบไหน แต่โดยส่วนตัวนะ ต่อให้เราเล่นเป็นสาย ATK หรือ M Attack แต่ถ้าเรามีเป็นพวก cri rate cri damage สามารถเล่นได้นะครับ ถึงแม้ว่า damage อาจจะลดลงมาหน่อย อาจจะไม่ได้แรงเท่าสาย M Attack เพียวๆ หรือสายเวทของตัวละคร แต่ก็ดีกว่าตัวละครที่ตีไม่ติดคีซึ่งนี่ผมก็มาลองทดสอบให้เพื่อนๆเห็นภาพเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนกันสักเล็กน้อยนะครับ เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกอุปกรณ์เซตไหน แต่ถ้าเราจะใส่เซตให้ดีที่สุด ต้องไปใส่เซตให้ตรง damage ของตัวละคร จะดันค่า status ได้ง่ายขึ้น ที่เหลือก็คือ คีต้องเยอะนิดนึง <laughs> ถ้าจะเล่นจูเลียสนะ คียิ่งเยอะยิ่ง work นะครับ skill ก็จะได้แรงแบบเถื่อนๆ พาโฮโนนะครับ เปิดโล่ เราโลนล้าง buff ก็ต้องโจมตีช่วยเสริมเข้าไป ยังไงซิแต่เจอจูเลียส ultimate แน่นอน skill พิเศษ ลงเข้าไปครับบึ้ม ลง skill ที่ 2 อีก มาสู่ wave ที่ 3 เปิดเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มเจาะเกราะ ยิงธรรมดา monster ก็จะตายแล้วครับ แม่สายเวทนี่มันโหดและเถื่อนจริงๆครับ โดนใส่หมดสภาพและยังไงซิ skill อีกสักทีหนึ่ง แล้วก็เปิดโล barrier เพิ่มพลังป้องกัน ถ้าไม่ตายไม่ต้องใช้ skill ที่ผองก็พอแล้ว ที่ 2 หรือเปล่า และนี่แหละครับก็คือจูเลียส